สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูน สามวาวันนี้นะครับ ก็นำท่านมาชมพระดีพระเก่านะครับ อาจจะเป็นพระลึกลับแล้วสำหรับคนยุคนี้นะครับว่า หลายๆท่านยุคนี้ก็อาจจะไม่รู้จักแล้วนะครับว่าพระ เหล่านี้เป็นพระของหลวงพ่อไหนหลวงพ่อ อะไรนะครับก็เลยอยากมาแนะนำเพราะว่าเห็นว่าเป็นพระที่ เก่านะครับปี 2505 แล้วก็เป็นเกจิที่ดังนะครับใน ของจังหวัดสุโขทัย พระชุดนี้ก็เป็นพระเนื้อดินเผาผสมผงของหลวงพ่อปี้นะครับปออีปีไม่โทปี้ วัด ทินโนนะครับฉายาท่านทินโนวัดลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับก็เป็นเกจิดังของจังหวัดสุโขทัยนะครับ แต่พระ ชุดนี้ถ้าตกมาอยู่ ที่กรุงเทพเนี่ยรับรองคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์ของท่านสำคัญก็คือ มีตราอยู่ข้างหลังนะครับว่าเป็นพระคล้ายๆพระกุเก่า แต่ถ้าไม่มีตราเนี่ยก็ไม่รู้ของใครใช่ไหมครับท่านก็เลย ประดิษฐ์คิดตรา ว่าเป็นของวัดลานหอยก็น่าจะเป็นตัวหอยสามฝาเนี่ยนะครับประกบกัน อันนี้ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นของหลวงพ่อปี้ถ้ามีตรานะครับแต่ถ้าไม่มีตราเนี่ยก็บางทีก็อาจจะมีบางองค์ที่ไม่มีตราเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นที่ สัญลักษณ์นะครับจะได้จำได้ว่าเป็นพระของใครนะครับ แล้วก็ มีหลายพิมพ์นะครับ ก็เลยอยาก แนะนำเพื่อเป็นการอนุรักษ์เอาไว้นะครับว่าถ้าเจอพระชุดนี้ก็จะได้รู้ว่าเป็นพระของใครและท่านก็จะได้เก็บรักษาไว้ให้ดีเพราะเป็นพระที่ สร้างปี 05 นี่ปัจจุบันก็ น่าจะ 60 กว่าปีแล้วนะครับ60 กว่าปีแล้ว โดยมีพิมพ์ท่านจะทำเป็นคล้ายๆพระกรุแถวทางภาคเหนือนะครับก็มีเช่นพิมพ์นางพญาพิมพ์นางอันนี้น่าจะเป็นนางพญาเสน่ห์จันทร์นะครับพิมพ์นางพญา ชุดนี้เป็นนางพญาเสน่ห์จันทร์แล้วก็พิมพ์ เม็ดขนุน นะครับลีลาพระลีลาเม็ดขนุนแล้วก็ยังมีพระพิมพ์ซุ้มกอนะครับ มีพิมพ์พระ กรุเชตุพนนะครับเชตุพน แล้วก็ยังมีพระกุวัดหินตั้ง นะครับแล้วเป็นพระกรุ อีกหลายๆพิมพ์นะครับ แต่พิมพ์เนี่ยท่านก็ไม่ได้ถอดพิมพ์มาซะทีเดียวนะครับก็เป็นพิมพ์ที่ท่าน ให้ช่างเนี่ยแกะใหม่นะครับแต่ว่าถอดจากพิมพ์เก่าแล้วก็มาแกะใหม่ ซึ่งก็จะมีความสวยงามเป็น อัตลักษณ์ ของท่านอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็เรียกว่าใกล้เคียงของกุเก่าแล้วก็สามารถใช้แทนกุเก่าได้เพราะเนื้อหาเนี่ยท่านก็ใช้ ดินนะครับแล้วก็ ผสมพระกุเก่าแตกหักแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับที่ท่าน ได้ ลบผงเอาไว้นะครับ การปลุกเสกเนี่ยท่านก็ปลุกเสกทั้งปลุกเสกเดียวด้วยตัวของท่านเองด้วยนะครับแล้วก็ยังได้นิมนต์เกจิที่เป็นสหธรรมิกกับท่านในยุคนั้นเนี่ยมาร่วมพิธี บรรจุพุทธาคมด้วยนะครับเช่นครูบาวังวัดบ้านเด่น หลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนน หลวงพ่ออั้นวัดพญาต หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ แล้วก็หลวงปู่เฮียงวัดป่าอรัญญิกาวาส รวมทั้งหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วด้วยนะครับก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับก็ยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้ก็นับว่าพระของท่านเนี่ยมีพุทธคุณรอบด้านทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้รับการปลุกเสกจากเกจิดังในยุค ที่ท่านดำรงขันอยู่เนี่ยอีกหลายรูป มาดูประวัติหลวงพ่อปี้วัด ลานหอยนะครับไม่ใช่วัดด่านลานหอยวัดลานหอย ท่านมีเป็นเจ้าวาด มาหลายปีนะครับแล้วก็ได้รับ สมณศักดิ์ที่พระครู วิสุวิชาญวรวุฒินะครับฉายาของท่านก็แสดงว่าท่านต้องมีวิชาดีนะครับถึงได้รับฉายาว่าพระครูสุวิชาญวรวุฒินะครับ ท่านเกิดปี 2445 ถึง 2517 นะครับก็เรียกว่า เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงพ่อทบวัดชนแดนทีเดียวนะครับ เป็นเกจิสำคัญที่โด่งดังมากในยุคนั้นนะครับของจังหวัดสุโขทัย ท่านธุดงค์ มาเป็นเวลาหลายปีนะครับธุดงค์ไปยังประเทศพม่าที่ล่างกุ้งแล้วก็ยังธุดงค์ไปที่มาเลเซียประดังเปซาด้วยนะครับ ท่านบวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับตั้งแต่อายุ 12 แล้วก็พอถึงอายุครบบวชนะครับ20 ปีท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดสังฆารามจังหวัดสุโขทัย ท่านได้รับนิมนต์ให้ไปปลุกเสกนะครับ พิธีใหญ่ๆเนี่ยมากมายทั่วประเทศนะครับอาทิเช่นพิธี 25 พุทธศตวรรษนะครับที่กรุงเทพเนี่ยท่านก็ได้รับนิมนต์มาด้วยเพราะฉะนั้นชื่อเสียงของท่านเนี่ยก็โด่งดังมานานนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะ คนจะรู้จักไม่มากเพราะว่า วัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็เป็น นิยมนะครับได้รับความนิยม พอสมควรนะครับ แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักแต่ในกลุ่มของผู้สะสมวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็จะมี พระวัตถุมงคลที่เป็นเนื้อโลหะเนี่ยอีกหลายอย่างนะครับเป็นรูปเหมือนเป็นเหรียญ เป็น รูปเหมือนปั๊มพิมพ์เตารีดมีหูก็มีนะครับก็เป็นที่โด่งดังมาในอดีต อย่างผมเนี่ยผมได้ดูหนังสือประวัติของพระเกจิ108เนี่ยก็จะเห็นว่ามีชื่อท่านด้วยมีวัตถุมงคลของท่านด้วยนะครับก็เลยรู้จักแล้วก็มาเจอพระเนื้อผงเนี่ยมีโอกาสหลงนะครับว่าอาจพบ ตามแผงต่างๆที่ ผู้นำมาให้เช่าเนี่ยไม่รู้จักนะครับเราก็อาจจะได้ของดีราคาไม่สูงนะครับ แต่พระเนื้อดินของท่านก็ ราคาอยู่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยกลางๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยของก็นับว่าเป็นของดีราคาไม่สูงนะครับแล้วก็เป็นของแท้ ยังของปลอมก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าของแท้ยังหายากนะครับ แล้วก็คนไม่รู้จักนะครับก็ของปลอมก็อาจจะมีไม่มากนะครับแล้วเนื้อของท่านก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นศิษย์หรือท่านได้ไปร่ำเรียนวิชาจาก หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าและหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระของท่านเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ เราก็เลือกพิมพ์ที่สวยๆเนี่ยจริงๆแล้วผมชอบพิมพ์ซุ้มกอนะครับเนื่องจากเป็นพิมพ์ที่ หายากสวยผมจะเจอแต่พิมพ์นางพญาเนี่ย นะครับสององค์และเจอเหมือนกัน แต่พิมพ์แต่ก็เรียกว่าหายากนะครับเนี่ยผม 30-40 ปีเนี่ยผมเพิ่งจะเจอ 2-3 องค์ท่านเองที่ผมได้เช่ามานะครับ ก็เจอแค่นี้เองนะครับ เพราะเราเจออะไรเราก็เช่านะครับเรารู้จัก คนให้เช่ามารู้จักเราก็ได้ของถูกนะครับ ก็ต้องอาศัยอย่างนี้นะครับ ว่าเราอยากได้ของดีราคาถูกเราก็ต้อง เช่าที่เขาไม่รู้จักกันเนี่ยแหละครับ รู้ประวัติ รู้ว่าพระแท้แล้วก็ คนให้เช่าไม่รู้จักเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ของที่ไม่แพงนะครับ ดูตราของท่านนะครับตราท่านเนี่ยจะเป็นตรานี้นะครับถ้าท่านเจอพระตรา เป็นรูปหอยสามฝาเนี่ยประกบกันเนี่ยเข้าหากันเนี่ย ก็ ดูตราชัดๆเนี่ย แต่บางทีก็ไม่ชัดก็มีนะครับแต่ก็ดูแล้วว่าโอเคธรรมชาติใช้ได้ เนื้อหาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นของแท้แน่นอน เนี่ยองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้หน้าไม่ชัดแต่ข้างหลังชัดนะครับเนี่ยตาชัดมากเลยองค์สีดำเนี่ยนะครับ แล้วก็ธรรมชาติของพระ ดินเผาผสมผงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จริงๆก็พระท่านน่าสะสมนะครับเพราะว่ามีหลายพิมพ์ด้วยกันมีทั้งพิมพ์ซุ้มกอพิมพ์กุหินตั้ง พิมพ์เชตุพน ท่านก็คงเห็นว่าพระกุเก่าเนี่ย ของจังหวัดสุโขทัยก็ตามกำแพงเพชรก็ตาม นะครับ พิษณุโลกก็ตามเป็นพระที่หายากนะครับท่านก็เลย อยากจะสร้างไว้ให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้มีไว้บูชานะครับก็เลยรอพิมพ์พระกุเก่า แต่ว่าประทับตาวัดเอาไว้นะครับ ท่านก็ดูให้ซึ้งตาอย่างนี้นะครับ พระท่านก็ทนดีนะครับคงทน เพราะเป็นเนื้อดินเผาเป็นเนื้อที่ทนที่สุดแล้วนะครับเป็นพระที่ มีความทนทาน เนื้อจะออกหยาบๆหน่อยนะครับเนี่ยเนื้อออก หยาบๆมีผงแทรกอยู่ในเนื้อนะครับมีทราย เนี่ยเนื้อจะออกหยาบๆแล้วก็มี อาจจะมีแร่ว่านดอกมะขามมีแร่ต่างๆนะครับ ผสมอยู่ด้วย เนี่ยเห็นไหมมี เหมือนแร่เหมือนว่านดอกมะขามนะครับ ผสมอยู่ในเนื้อพระ แล้วก็มีผงกุเก่ามีผง ที่ท่านลบเองด้วยนะครับ ผงพุทธคุณต่างๆพิมพ์ทรงสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่น่าสะสมนะครับเพราะมีหลากหลายพิมพ์ด้วยกัน แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ บุญสามวาก็นำพระดีราคาไม่สูงมาแนะนำให้ท่านรู้จักนะครับเพราะว่าพระชุดนี้น่าจะ น้อยคนที่จะรู้จักเหมือนกันนะครับ มีโอกาสได้ของดีราคาไม่สูงนะครับ เอาไว้บูชา เล่นพระอย่างนี้นะครับก็จะประหยัด นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตได้ต่อไปนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้ รู้จักแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์เก็บสะสมให้ดีนะครับอย่าทิ้งขว้าง เพราะว่าเป็นพระดี พระแท้ <coughs> ให้ คงอยู่สืบไปนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ